โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Automatic Society ทุกท่านนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับผมทอมมี่นะครับ จากเซียนมอเตอร์ไซค์ครับผม
ใช่ค่ะ
วันนี้จะพามาคุยกับทั้งสองเจ้าสำนักแต่งนะครับ
ครับผม
ด้านข้างผมเป็น เอ็ม ซี จากทาง Yamaha ครับ
ถูกต้องค่ะ และทางด้านนี้นะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะพี่ทอมมี่กับ Yamaha Left Idol อ้อค่ะ
ครับผม ครับผม แล้วก็ทางด้านนี้ครับ เป็นพี่ตุ๋ยนะครับจากร้านยิมเลสซิ่ง
ครับผม
เดี๋ยวให้พี่ตุ๋ยแนะนำตัวครับ
ครับผมผมอ่าชื่อพี่ตุ๋ยครับเป็น
ค่ะ
ทีม staff อยู่ร้านยิมเรซซิ่งกระทุ่มแบนครับ
ครับผม แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นเจ้าสำนักจากโซนสุทธิสารนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวครับผม
สวัสดีครับผม เอ่อตูนร้านจากร้านตูนสุทธิสารครับ
โอเคครับพี่ตูนครับผม เดี๋ยว ช่วงที่แล้วนะครับ เรายังติด เอ่อรางวัลนะครับ ที่จะแจกกันเนี่ย เดี๋ยวเราขอของรางวัลเพื่อที่จะมาให้ดูกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวทางพี่ตุ๋ยกับพี่ตูนเนี่ยจะมีคำถามมา
เสเส
เพื่อที่ให้ลูกเพจนะครับ ได้มา
ครับ
ถามคำถามกันนะครับผม
ได้ครับ
อ่าเริ่มจากชิ้นส่วนนี้ก่อนเลยพี่ตุ๋ย อันนี้มันคือชิ้นส่วนอะไรเอ่ย
อ่าอันนี้เป็นของรางวัลที่ที่เราเตรียมมานะครับผมเดี๋ยวเราจะทิ้งคำถามไว้ให้ว่าว่าชิ้นส่วนเนี้ย
อืม
มันเป็นชิ้นส่วนหนึ่งของจักรยานยนต์รุ่น Xmax สามร้อยนะครับ
อ่า
อ่าทิ้งคำถามไว้ว่าไอ้ชิ้นส่วนเนี้ยมันคืออะไร ถ้าถ้าใครอยากได้ก็
อ๋อ
ตอบ
คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
ใช่คอมเมนต์ไว้ได้เลยถ้าตอบถูกเดี๋ยวจะแจกไปครับผม
อ่า เดี๋ยวเราจะแจกภายในภายใน หลังหลังจากการไลฟ์นี่เลยนะครับ เราจะประกาศผลแล้วเราก็แจกเลยนะครับโอเคพี่อันนี้ผม
ครับผม ครับ
ทวนคำถามอีกหนึ่งรอบได้ไหมค
ถือให้
ครับ
ส่งคำถามอันนี้หนึ่งรอบพี่
ะ เนี่ยที่ได้ของรางวัลตัวเนี้ยถาม
ครับ
อ่า
ว่า
ถามว่าไอ้เจ้าชิ้นส่วนเนี้ยมันคือชิ้นส่วนไหนของจักรยานยนต์รุ่น
ค่ะ
Xmax สามร้อยครับผม
อ่า
ชิ้นส่วนนี้เป็นชิ้นส่วนตรงไหนของรถจักรยานยนต์
ครับ
Xmax ใช่ไหมคะสามร้อย
สามร้อยใช่ครับ
ใช่
Xmax สามร้อย ใครตอบได้
อ่า
รับไปเลยค่ะ
รับไปเลยครับ
แล้วรีบคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม
กับชิ้นนี้เลย
อันนี้มีสองรางวัลนะครับ
ครับ
มีสองรางวัลจากทั้งหมดสามรางวัลกับชิ้นนี้ครับ
ครับ
ใช่เพราะเดี๋ยวเราจะประกาศผลใช่หลังจาก
ผม ค่ะ
ได้
ไลฟ์นี้เลย
หลังจากไลน์นี้เลย
ใช่อีกรางวัลหนึ่งพี่
ครับ ชิ้นส่วนนี้อ่ามันเป็นวงล้อนะครับผมเดี๋ยวเราจะแจกก็คือ
ค่ะ
ที่จะได้พูดคุยกับไอดอลของ
เนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกว่าวงล้อ
ที่จะได้พูดคุยกับ
อ่า
อุ้ย
อ่า
แล้วพิมพ์
คนแต่งรถน่าจะรู้นะพี่เนาะ
ใช่ถ้า
ใช
มันไม่ มัน
รู้
่
ไม่น่าจะยากมากอ่ะ
ก็ รู้ก็ควรจะได้รับไปครับ
อันนี้จ่ายกี่รางวัล
อ่า
ที่แอด
คะ
ของผมนำมาสองรางวัล
อันนี้
อันนี้คือ อันนี้หนึ่งรางวัล อันนี้อีกหนึ่งรางวัล
ใช่แล้วนี่อีกหนึ่งรางวัล
เออ อันนี้สองรางวัลจ้ะ อันนี้หนึ่งคู่
อ่ะ
ใช่ไหมพี่ตุ๋ยนะ
รางวัลอันนี้หนึ่งคู่
ใช่ครับ
ขอถามย้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ ถามอันเนี้ยอยากได้อันเนี้ยของรางวัลเนี้ยต้องถามว่า
ถามว่า
ตอบคำถามว่า
วงล้อวงเนี้ยเขาเรียกว่าวงล้อทรงอะไร
ค่ะ วงล้อวงนี้เขา
อ่า
ครับ
เรียกว่าวงล้อทรงอะไร
ถ้ารู้ก็รีบเลยนะ
ถูกต้อง
ครับผม
ใครตอบถูกก็สามารถคอมเมนต์
นะ
แอด
ได้เลยไหมคะพี่ทอมมี่
ไลน์แอด
ใช่ครับรีบคอมเมนต์เลยครับใครใครคอมเมนต์ได้เร็วที่สุดก็จะได้ไปนะครับ
คอมเมนต์มาใต้นี้ได้เลย
เพียงมาที่
ถูกต้องฮะ
โอเคครับแล้วเดี๋ยวมีรางวัลจากพี่ตูน พี่ตูนจะจัดมาให้สองรางวัล
มา
มี
นี
หรือเปล่า
รางวัล
่
โอกาส
เล็กแล้วก็รางวัลใหญ่เดี๋ยวเอาเริ่มจากรางวัลเล็กก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ เริ่มจากรางวัลเล็กก่อนเป็น
อ่าอันนี้เป็นเสื้อ
เป็นเป็นเสื้อเป็นเสื้อทางร้านนะครับ
เสื้อ
ครับผม
โลโก้ทางร้าน
ยืดจากทางร้านตูนสุทธิสารนะคะ
ครับ ใส่ก็รูปหล่อไม่ใส่ก็เช็ดรถได้
โอ้
นะ
ยจริงๆให้ใส่แหละ ใส่แล้วจะหล่อมาก
อ่าอันนี้พี่ตูนจะตั้งคำถามว่าอะไรดีพี่
เป็นคำถามยากสักหน่อยหนึ่งครับ
ค่ะ
อ่า
เอ่อรถรุ่นนี้เขาเรียกว่ารถรุ่นอะไร
รุ่นอะไร
รุ่นนี้
ครับเป็นคำถามที่ยาก
เอาง่ายอย่างนี้เลยเหรอคะนี่คือยากแล้วใช่ไหมคะ
ครับยากแล้ว
โอ้โหถามว่ารถรุ่นเนี้ยที่เรายืนอยู่เนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยเป็น
อืม
ครับ
รุ่นอะไรใครตอบถูกรับไปเลยนะคะกับเสื้อยืดจากร้านพี่ตูนนะคะจำนวนหนึ่งรางวัล
ครับยากมากยากมาก ครับผม
อันนี้มีทั้งหมดห้ารางวัลเลยนะครับ
ฮะ มีห้ารางวัลเลย
ไม่ได้ยากเลยนะคำถามเนี้ย
โอ้โห แจกห้ารางวัลใบว่าตอบลอกกับชาวบ้านได้
ใช่ครับ
แจกห้ารางวัลเลย
ถ้ารู้ก็รีบ รีบตอบคำถามมาได้เลยนะครับ
ถูกต้องฮะ
ส่วนรางวัลใหญ่เดี๋ยวขอรางวัลนะครับ
มาเลย
อ่าอันนี้ครับพี่ตูนเดี๋ยวผมถือเสื้อให้
อันนี้เป็นล้อแต่งครับล้อแต่ง
ค่ะ
โอเคอันนี้
ว้
ล้อแต่ง
อัน
าว
ตรงรุ่น
นี้คำถามจะยากขึ้นมานิดนึง
ค่ะ
ครับผม
ปาก
เดี๋ยวให้พี่ตูนเชิญตั้งคำถามได้เลยพี่
อันนี้ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆตอบว่า รถรถรุ่นนี้ ผมอะแต่งในสไตล์อะไร
ค่ะ
อืม
อันนะครับตอบถูกก็รับรางวัลไปหนึ่งคู่นะครับไม่ใช่หนึ่งข้าง
ตอบถูกตอบเร็วได้เลยหนึ่งคู่
มันมีมันมีเป็นคู่นะครับ
อ่า
อันเนี้ยของรางวัลตัวเนี้ย
ใช่ครับมันจะเป็นเป็นล้อที่ใส่นี้เลยครับ
ใครที่อยากจะได้ต้องตอบคำถามให้ได้ว่ารถรุ่นที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้พี่ตูนแต่งเป็นสไตล์อะไร
ใช่ครับ
อืม
ใครตอบได้รับไปเลยค่ะหนึ่งรางวัลเราแจกหนึ่งคู่กับล้อแม็กใช่ไหมคะ
ครับผม
เอ
ใช่ครับล้อแม็กตรงรุ่นเลยนะครับ
อ
ครับผม
ล้อแม็กเราแจกเป็นคู่นะไม่ได้แจกแค่อันเดียวนะคะ
ขอบคุณครับ ใช่ครับ
ใครตอบได้รีบตอบมาเล
โอเคครับ เดี๋ยวฝากทางทีมงานหน่อยนะครับ
ย โอ้โหแจกกันแบบง่ายๆอย่างเงี้ยนะ
แจกง่ายๆเลยครับ
แล้วก็หลายชิ้นด้วย
พิเศษสำหรับ
ครับผม
แฟนเพจ Automatic Society เนาะ
ใช่แล้วค่ะเอาล่ะตอนนี้อ้ออยากจะถามนิดนึงอยากจะให้พี่ๆทุกท่านเลยเนี่ยแนะนำอ้อหน่อยว่าสำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มแต่งรถอย่างอ้อเนี่ยไม่ไม่มีความรู้เรื่องการแต่งรถเลยอยากจะให้พี่ๆแนะนำว่าควรจะแต่งรถตรงไหนเริ่มต้นที่อะไรก่อนดีคะ
จ้ะ อ่าเริ่มเริ่มจากเอ่อของทางพี่ตูนก่อนเลยแล้วกันพี่
ค่ะ
ครับ
น้องสาวๆเนี่ยเขาอยากแต่งรถกันเนี่ย step เริ่มต้นเนี่ยเขาควรจะเริ่มจากจุดไหนก่อนพี่
ใช่ ตรงไหนก่อน
เริ่มต้นเหรอครับ
ค่ะ
ครับผม
ถ้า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 ทางไปทางร้านแนะนำก็ เอ่อให้ให้น้องที่ยังไม่มีประสบการณ์ครับ
ค่ะ
ลองไปขับขี่ดูก่อนว่าขาเราถึงหรือเปล่า
อืม อ
อืมื
ม
อันนี้สำคัญ
ขั้นแรกเอ่อถ้าขาไม่ถึงแล้วก็ไปเซ็ตเบาะ เซ็ตโช้คใช่ครับ
ให้ต่ำลงใช่ไหมคะอ๋อ
ให้มันเข้ากับสมรรถนะเรา
อืม
แล้วที่เหลือก็ส่วนอื่นก็ตามความจำเป็น
ค่ะ
เพราะว่ารถเอ่อรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้มันสวยอยู่แล้ว
อืม อ
อื
ื
ม
ม
แต่งนิดหน่อยก็ได้แต่งมากหน่อยก็ได้แล้วแล้วแต่แล้วแต่ทุนทรัพย์ของคนเป็นเจ้าของ
ค่ะ อืม
อืม
ครับผม
แล้วเออ จุดเด่นของร้านพี่เนี่ย
ค่ะ
ในรูปแบบการตกแต่งเนี่ย
ครับ
ของพี่ตูนอ่ะเน้นเป็นสไตล์ไหนบ้างครับพี่
ก็แต่งแนวทันสมัยครับตามขี่
ค่ะ
อืม
ตามใช้งานตามท้องถนนได้
อื
อ่า
ม
แบบตำรวจไม่จับ
ตำรวจไม่จับ
อะไรประมาณนี้ครับแบบว่าใช้งานปกติได้
แฟชั่นแต่ว่าแฟชั่นแบบไปได้ไปไหนมาไหนได้
แฟแฟชั่นแบบถูกกฎหมาย
อ่าอย่างนี้นี่เอง
อ๋อ คือแต่งตามได้อะไรได้
ครับผม ใช่
ค่ะ
โดยที่แบบไม่มีการผิดกฎหมายหรือ
ครับใช่ ไม่
ถูกต้อง
อะไรเออแล้วก็โดดเด่นกว่าคนอื่นในเรื่องของไอเดียการตกแต่งอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ผิดกฎหมายครับ ใช่ครับใช่ครับ ต้องแตกทันสมัย
ทางร้านก็จะมีบริการเหมือนแบบช่วยช่วยออกไอเดีย
ใช่ครับใช่ครับ
อะไร
อืม
ช่วยออกไอเดียตามตามงบประมาณ
ประมาณนี้นะพี่นะเออ อ
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่บังคับลูกค้า
ืม
อืม
อืม
เพราะ
มีงบเท่าไหร่คือบอกพี่ตูนได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
บอกได้เลยว่าเนี่ยเดี๋ยวผมมีเท่านี้เท่านี้เท่านี้
เพราะราคา ราคาของที่ร้านจะติดราคาไว้หมดเลย
อ๋
อืม
ไม่ไม่มีลักไก่ลูกค้า
อ
อืม
อืม น่ารักมาก คือจริงใจกับลูกค้าสุดๆค่ะ
แล้ว อืมแล้วเทรนด์ตอนเนี้ยพี่เทรนด์ที่แบบลูกค้าเอารถ automatic ของ Yamaha ไปแต่งเนี่ยเขานิยมรุ่นไหนกัน
เอ่อนิยมรุ่นไหนก็
ค่ะ
อ่า
รุ่นนี้แหละ
รุ่นนี้
เนาะ
สำหรับสำหรับทรงนี้ก็รุ่นนี้แหละ
แหละ
อ๋อก็
ค่ะ
รุ่นนี้แหละ
ถือว่าเป็นที่นิยมในตอนนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับอืม
เอ่อโฉบเฉี่ยวแล้วก็
ค่ะ
เอ่อมีพละกำลังที่สมบูรณ์แบบ
อ
อ๋
ตามืตาม
มใช้ในเมืองขับขี่
อ
ใช่ครับใช่ครับ
สบาย
สบาย
อ๋อแล้วก็ได้ตกแต่งด้วยมันก็ไม่เหมือนคนอื่นนะพี่นะ
ว้าว
ใช่ครับใช่ครับไม่ไม่ไม่ซ้ำคนอื่น
เราก็เป็นสไตล์ของเราเอง
อืม
อะไรอย่างนี้
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวต่อที่พี่ตุ๋ยแล้วกันครับ
ยอดมาก ได้ฮะ
ครับผม
พี่ตุ๋ยมาจากโซนกระทุ่มแบนเนี่ยพี่
ครับ
ค่ะ
เทรนด์การแต่งรถตอนเนี้ยเขาเขาเน้นไปที่อะไหล่ตัวไหนเป็นหลักพี่
ก็จะคล้ายๆกันครับเนื่องจากว่าช่วงนี้มันมีกฎหมายออกมาตรการออกมาควบคุมก็คือมันต้องใช้งานได้จริง
อ๋อ
ค่ะ
แต่เราก็จะเจาะไปที่กลุ่มลูกค้าเป้าหมายเราเป็นหลักว่า
อืม อ่ะ
เขาชอบแบบไหนซะส่วนใหญ่
อ๋
อืม
ครับผม
อ
แต่เบื้องต้นในการเซ็ตรถเนี่ยมันก็จะเหมือนที่ที่พี่ตูนเขาบอกว่า
อ๋อ
มันก็ต้องเหมาะสมกับคนขับ
อ่ะ
ที่สุด
สรีระคนขับใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ครับแต่ด้วย character ของทางร้านผมเนี่ยจะเป็นแบบว่าเด็กวัยรุ่นหน่อย
อ่
อ่ะ
มันก็จะเป็นเน้นไปทางพวกย่อขนาดโหลดเตี้ย
า
อืม
ทำให้รถมันคันเล็กลงอะไรประมาณเนี้ย
อ่า อ่
อ่า
แต่ยังใช้
า
ลงล้อหน่อยอะไรหน่อยนะพี่เนาะ
ใช่ยังใช้งานได้อยู่ครับผม
อืม
ให้แรงขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ
อืมได้ได้ได้แล้ว
สุดยอดมาก
ก็จะเป็นในลักษณะนั้น
คอนเซปต์ของ อ่ะหลักๆเอาของไอตัว Aerox คันเนี้ยพี่
อ่ะหลอกคันนี้
คอนคอนเซปต์หลักๆอ่ะ
ครับ
มันคืออะไรพี่
หลักๆเลยคันเนี้ยมันจะเป็นรถที่วัยรุ่นเขาเขาวัยรุ่นมันก็จะมี
จ้ะ น้องอ้อลองไปนั่งดูได้นะครับ
นั่งแล้วพอมาถึงอ้อนั่งก่อนเลย
มันก็จะมีสองแบบ
อ๋อ
ที่โดนที่เซตออกมาก็คือจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยกับอย่าง
ชอบมาก
จ้ะ
เงี้ย
มีความ slope ลงและนั่งสบายใช่ไหมคะ
มันจะมันจะแตกต่างกันชัดเจนอยู่แล้วใช่
อ่
อ๋อ
ก็จะเป็นรถที่เป็นเหมาะกับวัยรุ่นที่มันเป็นเด็กที่ชอบความสวยงามเยอะ
า อื
เยอะหน่อยครับ
อืม
ม
ก็จะจับอะไรแต่งแล้วก็ย่อขนาดมันมันลงไปก็ใช้งานได้ปกติ
อืม อ๋อเมื่อกี้ลูกเพจถามมานะครับว่า
ค่ะ
ครับ
อยากขอทราบคำถามอีกรอบนึงเอาของพี่ตุ๋ยก่อน
ว่าว่าว่า
ของพี่ตุ๋ยใช่ไหม
คำถามที่แจกตัว
อ๋อที่เราแจกของรางวัล
จ่ายจ้ะคำถาม
ใช่
ย้ำอีกหนึ่งรอบดีกว่า
ที่แจกเคปล่าเนี่ย
ครับ
ถามว่าอะไรพี่
เราเราถามไปว่าไอ้ชิ้นที่เราโชว์เมื่อกี้
จ้ะ
ค่ะ
มันเอาไปติดตั้งอยู่กับส่วนไหนของรถจักรยานยนต์ Xmax สามร้อย
เป็นชิ้นสีดำๆอ่ะเมื่อ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ่า
ตะกี้เนี้ยนะคะถามว่าเราเอาชิ้นตรงนั้นอ่ะไป
อ่า
ใช่ครับ
แต่งตรงไหนของรถ Xmax
ใช่ครับ
จ้ะ
ใครตอบถูกก็รับชิ้นนั้นนั่นแหละเอาไปเลย
อืมโอเค
ใช่เพราะว่าคนที่จะได้ไปก็คือต้องรู้อะ
น
อ่า
ถ้ารู้มันคืออะไรก็ควรจะได้รับไป
ะ ว่าเอาไว้ตรงไหน
อื
ใช่ครับ
ถูกต้องและคำถามที่สองค่ะ
ม คำถามที่แจกวงล้อพี่
คำถามที่สองก็คือ
ค่ะ
วงล้อนั้นน่ะที่เราเห็นในในสักครู่เนี่ยมันเขาเรียกว่าวงล้อ
อ่า
ทรงไหน
อ่า
อืมตรงอะไรนะครับ
ใช่ทรงอะไร
วงล้อสีเขียวอันนั้นน่ะใช่ไหมคะเขาเรียกว่าทรงวงล้อทรงอะไรเดี๋ยวให้ดูอีกหนึ่งรอบขออนุญาตทีมงาน
ใช่ครับ อ่าดูดูได้ดูได้
วงล้อแบบเนี้ยสีเขียวตัวเนี้ยเรียกว่าวงล้อทรงอะไรใครตอบถูกรับไป
ครับ อ่า ให้ดูชัด
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูชัดๆก่อนเลย
เลยหนึ่งคู่
ๆชัดๆ
อ่
จะได้
เลย
รู้เลย
าเอาแบบใกล้ๆชัด
ถ้ารู้แล้วรีบตอบมาเลยนะครับ
ครับผม
รางวัลรออยู่
ๆแม่ แต่อ้อมมั่นใจนะว่าเพื่อนๆตอบได้กันแน่นอนถูกต้อง
ถ้าสายตกแต่งจริงเขาน่าจะรู้นะครับ
ครับผม
ที่ว่าแล้วก็เดี๋ยวขอพี่ตูนทวนคำถามอีกทีพี่
ค่ะ
ครับ
เอาคำถามที่แจกเสื้อก่อน
ก็ คำถามแจกเสื้อก็ถามว่ารถรุ่นนี้รถอะไร
ค่ะ
อ่ารถที่พี่ตูนแต่งที่มาโชว์ที่บูธยามาฮ่าเลยเนาะ
คำถามที่ยากๆเนี่ย
รุ่นนี้คือรุ่นอะไรแจกทั้งหมดห้ารางวัล
อ่า อ่
ครับผม
เป็นเสื้อยืดสวยๆจากทางร้านพี่ตูนนั่นเองค่ะและคำถามถัดไป
าโอเค ครับผมแล้วก็รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่ที่แจกล้อแม็ก
สีทอง
เนี่ย
ครับผม
อ่าพี่ตูนถามว่า
ถามว่า
ถามว่าทรงรถที่ผมแต่งเขาเรียกว่าทรงอะไร
อืม
รถทรงนี้เป็นการตกแต่งสไตล์อะไร
ครับผม
ใช่ครับ
แจกไปเลยค่ะกับล้อแม็กสีทองจำนวนหนึ่งคู่
หนึ่งคู่นะครับอันนี้รางวัลใหญ่นะครับครับผม
หนึ่งรางวัลนั่นเอ ง สุดยอดมาก
ครับผมเดี๋ยวเรามาดู
รีบตอบกันมาเลย
คอมเมนต์จาก ทาง ลูกเพจเรามั่ง
ครับผม
นะครับ ตอนนี้กำลังดู
เดี๋ยวด้านนี้เราจะดูเฉลยเลยไหมคะพี่ทอมมี่หรือยัง
อ๋อยังครับช่วงนี้
ยังยังยังนะตอบกันมาได้เรื่อยๆนะคะ
ตอบตอบกันมาได้เรื่อยๆครับ
ตอบมาก่อนตอบมาก่อนลองเดาๆดูแต่อ้อมั่นใจว่าพี่ๆนะคะทาง Automatic Society เนี่ยรู้กันแน่นอนอยู่แล้วเป็นคำถามที่ง่ายมากเลยนะ
อืมใช่ครับผม
ขนาดอ้อคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องรถอะไรอย่างเงี้ยยังยังรู้เลย
อ่า
เอ
อืม
อ
อยากให้พี่ตุ๋ย
ค่ะ
บอกรายละเอียดเกี่ยวกับการตกแต่งตัว Xmax คันนี้หน่อยพี่ว่าคันนี้ครับ
คันไหนเอ่ย
Xmax ใช่ไหมครับ
ผมนี่นี่ใช่ใช่ครับเชิญครับเชิญครับพี่
คันนี้คันนี้คันนี้ ว้าว
คันนี้พี่
เชิญค่ะพี่ตุ้ยขา
เริ่มตั้งแต่รายละเอียดภายนอกก่อนเลยพี่ว่าจะทำอะไรไปบ้าง
Xmax ละเอียดภายนอก
ค่ะ
ครับผมละเอียดภายนอกคันนี้เป็น เป็น Kevlar ทั้งคันเลย
โอ
เรา
อืม้
ทุกชิ้นที่เป็นชุดสีเดิมของ Xmax จากเดิมๆเนี่ย
ค่ะ
เราทำการเปลี่ยนเป็น Kevlar หมดเลยทุกจุด
อืม
อ๋อ
ทุกจุดเลยตรงนี้
ไอตัวสีชมพูนี่ก็คือเป็นเป็นผ้าเคปลาสีนี้เลย
ว้าว
ใช่ใช่ใช่ครับผมแต่ว่า
ไหมพี่
โอ้โห
เรา เราทำให้มันมีโทนขึ้นมากมากกว่าเดิมเพราะว่าไม่งั้นมันจะมันจะมืดกลมกลืนเกินไป
ค่ะ
อืม
อืม
ให้มันดูสวยหน่อย คือ
นี
อ๋อ
เทคโนโลยีตอ่นนี้เราทำเป็นสีได้เยอะขึ้นกว่าเมื่อก่อน
อ๋
อืม
ใช่ครับเมื่อก่อนจะเห็นเป็น
อ
เป็นสีดำอย่างเดียว
เป็นสีแบบนี้ใช่
ใช่
อ๋อ
โอ้สวยมาก สวยมาก
แล้วพวกเรื่อง
ครับ
option เรื่องระบบเบรกอะไรอย่างงี้พี่
ระบบเบรก
ค่ะ
ทำอะไรไปบ้างครับผม
ก็เป็น Brembo นะครับ
จ้ะ
Brembo ตามมาตรฐานของของรถสามร้อยซีซีนี่ก็คือมันต้องมีขนาดที่ที่ที่ใหญ่หน่อยสมมติว่า
อืม ค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นเบอร์อะไรพี่
จะเอา ใช่ครับอันนี้เป็นข้างข้างซ้ายข้างหลังเป็นสิบหกข้างข้างขวาเป็นสิบเก้าครับ
อ๋
อ๋
ใช่
อ
อ
แล้วก็ปั๊มหน้าเป็นปั๊มสี่ pot ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวอ้อ
ข้างหลังเป็น
เป็นปั๊มล่างเป็นสี่
แอบค่ะ
pot
ปั๊มด้วง
อ้อแอบถามได้ไหมอันนี้คืออะไรคะ
อะไรอย่างงี้เนาะ
อันนี้คือกระปุกน้ำมัน
อ๋อ น้ำมันเบรกเหรอคะหรือว่าไง
ใช่ครับ ใช่อันนี้เขาจะเรียกว่าลักษณะถ้าถ้าเป็นภาษาตกแต่งรถเขาจะเรียกว่าปั๊มลอย
ค่ะ ปั๊มลอย
ปั๊มลอยซึ่งกระปุกมันจะโชว์แบบนี้
อ๋อ
มันจะแตกต่างกับแบบนี้
อืม
เขาเขามีประโยชน์อย่างไรอ๋อ
อันนี้เขาเรียก
มันคือคือที่อยู่ตรงนั้น
คือมันหน้าที่เอาไว้เก็บน้ำมันเหมือนกันแต่
อ
อืมื
ว่ามันจะโชว์
มแต่นี่คือโชว์
โชว์ครับ
อ๋อ
โชว์แตกต่างกัน
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่
ก็เรียกว่าจัดเต็มหมดเลยนะพี่นะทั้ง
ใช่ครับคัน
จัดเต็มจัด
คัน
นี้จะเป็นทางคัน
เต็ม
ทั้งระบบเบรกทั้ง fairing ทั้งอะไรอย่างนี้หมดเลยนะพี่
ค่ะ
ใช่ครับระบบ
เนาะ
อืม
โช้คก็เป็นโช้คหลัง Öhlins
สวยมากสวยมากโอ้ยมี
อืม
ครับ
Öhlins ด้วย
ตัดสีกันดีเลยนะพี่เนาะโช้ค
ใช่ครับ
ทั้งความสวยความปลอดภัย
เหลืองรถสีชมพู
สมรรถนะในการขับขี่โหสุดยอดมาก
ถูกต้องครับ ใช้งานบนถนนได้ปกติครับ
โอเคครับ
จริงๆ คือสมรรถนะของรถเดิมๆเนี่ยก็คือดีแล้ว
ดีแล้วครับดีแล้ว
ใช่
ถ้าใครอยากจะได้ตกแต่งความสวยงามและแปลก
ดีแล้ว
เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
กว่าคนอื่นเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็
ครับ
ใช่
มาได้เลยกับร้านพี่ๆสองท่านนะคะ
ใช่ใช่ ครับมีลูกเพจ
ถามว่าอะไรคะ
request มาว่าอยากดูรถสีเหลือบจังเลย
สีอะไรเอ่ยสีอะไร
สีเหลือบ
สีคันนี้ครับผมพี่ตูนพี่ตูนเอ่อ
เอ่ย คันนี้คันนี้
ครับ
อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับตัวสีของ fairing คันนี้หน่อยพี่
มันก็เป็นสีที่ผสมขึ้นมาใหม่ครับ
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่สีเบอร์ คือให้มันให้มันลอยอ่ะ
อืม
สีมองแล้วให้มันสะดุดตาให้มันลอยตาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
อื ม
ครับผมมันเป็นสีผสมขึ้นมาใหม่
เออแล้วก็คือสีน้ำเงินเนี่ยเป็นสีเดิมของโรงงานไหมพี่หรือว่า
ไม่ครับ สีทำขึ้นมาใหม่
อ๋อสีทำขึ้นมาใหม่ทั้ง
สีทำไม
เพื่อเออใช่ให้มันให้มันแวววาวขึ้น
คันเลย อืม ก็คือทั้ง fairing ทั้งวงล้อหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จัดการทำสีใหม่
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับพวกนี้ก็เคลือบ พวกนี้ก็เคลือบเอ่อ
ครับผมเคลือบฟิล์มเป็นเป็นเคลือบฟิล์มลอยน้ำ
ฟิล์ม ครับผม ใช่
อืม
ว้าว สวยมากสวยมาก
สีสีเหลือบก็จะเป็นสีพวกนี้ มันจะให้มันให้มันสะดุดตา
จ้ะ อ่า มันจะได้โดดเด่นขึ้นมานะพี่นะเวลาวิ่งอ๋อเป็นสีเอฟเฟกต์
ใช่ครับเขาเรียกสีเอฟเฟกต์
อื
ใช่ครับ
ม
อืม
แนวแนวพวกรถ drift รถอะไรอะไรเงี้ยรถซิ่งอะไรเงี้ยครับ
ครับผม แล้วคันนี้เปลี่ยนโช้คเป็นแบบ โช้คเดี่ยวอะไรเงี้ยพี่เป็น monoshock อะไรเงี้ยเนาะ
ครับครับ ใช่ครับใช่ครับเป็นโช้คเดี่ยว
อืม
อ๋อก็คืออันนี้เราต้องสร้างเยื้องตำแหน่งอะไรใหม่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อก็คือแบบเยื้องตำแหน่ง swing arm เยื้องตำแหน่งอะไรอย่างงี้ใหม่หมดเลยนะพี่เนาะ
ใช่แล้วใช่แล้วครับ ยึดกับตัวถังเลย
อื ก็คือปรับแต่งเออใช้งานได้จริงด้วย
ก็ใช้งานได้จริงครับ ครับ
อืม
เออตกแต่งสวยด้วยแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วย
ครับครับใช้ชีวิตประจำวันได้ครับผม
และถูกกฎหมายด้วย เออ
อืม
สุดยอดมาก
เดี๋ยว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 
คือแต่งไปเนี่ยขับขี่ออกไปบนท้องถนนรับรองว่าตำรวจไม่จับแน่นอน
ครับผมไม่จับครับเพราะมันไม่ได้ผิดกฎหมายอะไร
สวยงามด้วย สุดยอดมากค่ะ
เออ เขาถามกันมาว่าถ้าเนี่ยรถเขาเดิมๆเนี่ยถ้าเขาอยากจะเปลี่ยนเป็นสีอย่างเงี้ยพี่ตูนคิดงบประมาณประมาณเท่าไหร่พี่
ก็ สามพันห้าร้อยบาทสี่พันห้าร้อยบาทอะไรประมาณนี้ครับ
โอ้ยไม่แพงไม่แพงไม่แพง
อืมไม่แพงนะ เออถือว่าราคาแบบเก็บเงินนิด
เพราะที่ร้าน
ใช
นึงอ่ะก็ตก่แต่งตามได้แล้วหรือ
ได้
ส่วนส่วนตัวที่
อะไรเงี้ย
เลย
ร้านคือไม่ไม่ได้ไปส่งอีกทีไงเป็นโรงงานเองด้วย
ค่ะ อ่า
อืมก็คือแบบเราเป็นผู้ผลิตด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยพี่
จบจบที่จบที่ร้านเลย
โอ
ก็คือ้ทั้งหมดได้เลย
ใช่ครับ
มาจบที่ร้านได้ทั้งหมด
ราคาก็สามารถบีบได้
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อสุดยอดมาก
ถ้าไปส่งร้านมันก็ค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
เออโอเคโอเคครับ
มีอีกไหมคะคำถามคำถามจากคอมเมนต์ทางบ้าน
เขาบอกว่าเขาอยากทำตามมากเลยตอนนี้ทั้ง
โอ้ยมาเลยมาเลย
Aerox แล้วก็ Xmax เลย
จริงๆอะอยากให้เอารถมาเลยแหละจริงพี่ๆทีมงานที่ร้านนี่คือพร้อมมากพร้อมรับลูกค้ากันสุดฤทธิ์ใช่ไหมคะ
เออ อืม
ใช่ครับ
มาเลยมาเลย
อยากให้แนะนำทางไปร้านหน่อยพี่
ครับผม
ทางไปร้าน
ใช่
สำหรับยิมเลสซิ่งนะครับผม
ครับผม
ค่ะ
อ่าทางไปร้านนี่จริงๆเราทำแผนที่ไว้ในในหน้าเฟซหน้าเฟซเราเรียบร้อยแล้ว
อืม
อื
search Google ว่ายิมเลสซิ่ง
ม
ค่ะ
อืม
ครับผมแล้วจิ้มเข้าไปจะเจอแผนที่อยู่แรกเลย
อืมก็คือตาม
อ๋อก็คือตามตามจากในเพจแล้วก็ตามโลไป
location ไปได้เลย
ถูกถูกต้อง
ได้เลย
ค่ะ
ครับผม
นะครับแล้วก็ของทางพี่ตูนพี่
ค่ะ
ครับร้านตั้งอยู่ที่สุทธิสารโซนไหนเอ่ย
เอ่อ อยู่ อยู่ซอยอินธรรมระยี่สิบเอ็ดครับ
อ๋อก็คือ
ก็ Google Map เลยครับร้านตูนสุทธิสารก็ขึ้นนะ
อ๋อ
ขึ้นมาเลยครับ
ก็คือพิมพ์บน Google Map ปั๊บขึ้นปุ๊บเลย
ครับครับ
ก็ขับตามไปได้เลยใช่ไหม
อืม
ใช่ครับผมหาหาง่าย
คะอ๋อ
อืมโอเคครับ
ง่ายๆเลย
และอันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยก็คือที่ถามกันไว้ตั้งแต่ช่วงแรก
ค่ะ ค่ะ
ถามว่ารถแต่งเนี่ย
ค่ะ
ที่เฉพาะค่าตกแต่ง
อืมรู้อยากรู้มากอยากรู้มาก
ไม่รวมตัวรถเนาะ ราคาสามแสนกว่าสามแสน
ฮะ
ที่เขาตกแต่งไป
ค่ะ
เป็นรถคันไหน
คันไหน
เป็นคันไหนครับพี่ตู่พี่ตุย
คันนี้คันนี้
คันนี้
เป็นคันนี้
คันนี้ครับ
บอกราคาแบบ
กว่าสามแสนเลยเหรอพี่
ครับก็
กว่าด้วยใช่ไหมอ่ะ
ใช่ถ้ารวมรวมขวาครับเพราะว่าเพราะว่าคันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าไม่ขวาขวานิดนิด
โห กว่าเลยเกือบสี่ไหมคะ กว่านิดๆกว่านิดๆอ่ะ
ขวานิดนิดขวานิดนิดเพราะว่าคันนี้เราทำไว้สองจะ
ค่ะ อืม
อ่า
มีอุปกรณ์อีกชุดหนึ่งเราเอาไปแข่งสนามด้วย
ค่ะ อ
แต่ว่าเรา
๋อ
อืม
ถัวเฉลี่ยให้แล้วก็อยู่ประมาณสามแสน
โอ
อืมมีทำเค้รื่องมีทำ
ใช่
อย่างอื่นเพิ่มด้วย
ทำภายในไว้
เพราะว่าเราไว้ใช้แข่งขัน
ว้
ด้วยใช่ครั
อ
าว
บ
ืมแล้วก็มาตกแต่งภายนอกเพิ่มเติมด้วย
ใช่ครับผม
ค่ะสุดยอดมาก
แล้วใช้เวลาในการตกแต่งนานไหมพี่
คันนี้แหละครับสองเดือน
ครับ อืมสองเดือน
สองเดือน
สองเดือน
ครับต้องยกเครดิตให้ให้ช่างเครื่องด้วยช่าง
ถือว่าไวนะ
อ่า
เครื่องก็เก่ง เจ วี Tech ครับผม
เออโอเค
ก็คือขับออกไปนี่คือแรงด้วยและสวย
เออ
ครับผมใช่
มากๆด้วยสุดยอดมาก
โอเคครับแล้วเดี๋ยวช่วงเนี้ยผมจะต้องประกาศผลของผู้โชคดีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็
ที่เราถามคำถามไปเมื่อสักครู่นี้เหรอคะ
ใช่ใช่ครับผม
อ๋อมาเฉลยเลย
โอเคผู้ที่ได้รับรางวัลของตัวเสื้อนะครับ
ชิ้นแรกเป็นเสื้อจากร้านพี่ตูนใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเป็นของพี่ตูนนะครับผมคนแรกชื่อคุณโอ๊ตนะครับคุณโอ๊ตสุ
คุณ คุณโอ๊ตฮะ
ครับตอบมาว่า Aerox หนึ่งห้าห้าครับผม
ครับผม
ครับยินดีด้วยนะครับ
ยินดีกับคุณโอ๊ตด้วยค่ะ
ครับคนที่สองใช้ ชื่อเฟซว่าลุงทีนะครับผม
ลุงทีค่ะ
ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยค่ะท่านที่สามผู้โชคดีท่านที่สามค่ะ
ท่านที่สามเนี่ยได้รางวัลเป็นของ ของทางพี่ตุ๋ย
ครับผม
พี่ตุ๋ยจะได้เป็นตัว Kevlar
Kevlar ฮะ
คุณบอยโบเบอร์
ขออนุญาตโชว์นิดนึงตัว Kevlar
ตัวจริงฮะนี่ตัวจริง
อ่า
นี้คนที่ตอบถูกผู้โชคดี
อันนี้เขาตอบว่าเป็นกันดีดเป็นชิ้นส่วนกันดีดหลังครับผม
ว้าว
ครับผม
อ่าครับผมแล้วก็อีกคนนึงอันนี้เป็นรางวัลวงล้อเนาะ
ค่ะ
วงล้อเดี๋ยวเดี๋ยวขอรางวัลวงล้อมาโชว์หน่อยครับผมเป็นวงล้อสีเขียวเลยครับ
วงล้อวงล้อสีอะไรคะขออนุญาต นี่ฮะนี่ฮะ
โอเคครับอันนี้นะครับ
นี่เลย ซึ่งผู้โชคดีที่ได้รับวงล้อสีเขียวอันนี้ก็คือคุณ
คุณ สิทธิศักดิ์ บีเค
ค่ะ
เค ดอนเมือง
ว้า
อ่าตอบว่าวงล้อนี้คือทรงรางน้ำนะครับ
รับ
ว้
ผม
ไปเลย
าวทรงรางน้ำครับผม
ยินดีด้วยยินดีด้วยครับ
ดีด้วยครับ
ยินดีด้วยยินดีด้วยสำหรับทุกท่านเลยค่ะและที่สำคัญเสียภาษีด้วยนะคนละสองแสนแซวเล่นแหละเราส่งให้เลยไม่เสียอะไรทั้งนั้นนะคะ
ผม <laughs> ครับ
อ่ะ
โอเคอันนี้ขอฝากหน่อยละกันถ้าสายตกแต่งเนี่ยที่นิยมรถ
ค่ะ
automatic นะครับถ้า automatic เนี่ยยังไงก็ต้องนึกถึงยามาฮ่าก่อนเนาะ
ค่ะ ถูกต้อง
เพราะยังไงเขาเป็นผู้นำในส่วนตรงนี้อยู่ก็ ถ้าสนใจตกแต่งหรือ อยากหาอะไรไว้แต่งรถเนี่ยอาจจะยังไม่ต้องแต่งเต็มขนาดนี้หรือ
ค่ะ ถูกต้อง
อาจจะเอานี้เป็นแรงบันดาลใจเนี่ยก็ติดต่อไปได้เลยทั้งร้านของพี่ตุ๋ยนะครับคือ
ค่ะ
ครับผม
ร้านยิมเลสซิ่งนะครับอยู่กับทุ่มแบรนด์แล้วก็ร้านของพี่ตูนนะครับ
ครับ
ใช่แล้ว
พี่ตูนสุทธิสารนะครับผม
ครับผม
ยังไงก็ฝากเจ้าสำนักแต่งที่ฝีมือขั้นแนวหน้าทั้งสองร้านนี้ด้วยครับผม
ถูกต้อง
ครับ
ครับผมขอบ
เมื่อพูดถึงเรื่องการแต่งรถเนี่ยพี่สองท่านเนี้ยรับรองว่าสาวกทุกคนที่แต่งรถต้องรู้จักทั้งสองท่านนี้แน่นอน
ใช่ต้องรู้จักถ้าคนเล่นรถจริงๆต้องรู้จักแน่นอนใช่ใช่ครับผม
ต้องรู้แน่นอน ที่สำคัญมาพร้อมกับฝีมือราคาที่ย่อมเยา
ใช่
สุดยอดมากนะคะเราได้ทราบข้อมูลกันไปแล้วแบบเจาะลึกเลยพี่ทอมมี่มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ครับผม จ้ะ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
งานมอเตอร์โชว์ยังมีถึงวันอาทิตย์นี้ถ้าอยากจะดูรถตัวจริงก็มาได้เลยครับที่บูธยามาฮ่าครับผม
ครับผม
ครับผมประมาณนี้ครับผม
ใช่แล้วค่ะสำหรับผู้โชคดีในวันนี้เรายินดีด้วยนะคะเรามีเฉลยอีกหนึ่งคำตอบไหมอะคะกับล้อแม็กสีทองเมื่อกี้เราเฉลยไปยังเอ่ย
ครับ ล้อแม็กสีทอง
ยังไม่มาใช่ไหมคะยังไม่ยังยัง
มีมีไม้ครับ
มีคำตอบมายัง
โอเค เดี๋ยวเราขอเช็คแป๊บนึงนะครับ
สักครู่สักครู่เดี๋ยวเราขออนุญาตดูคำตอบท่านที่ตอบถูกก่อนนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับล้อแม็กสีทองหนึ่งคู่
สักครู่สักครู่ อ๋อโอเคครับผม
มาฮะ
คนที่ได้รางวัลขอโทษทีขอโทษที
ครับผม
ครับ
ผู้ที่ได้รับรางวัลล้อแม็กสีทองหนึ่งคู่
ผู้ที่ได้รับรางวัลแม็กสีทองนะครับ
ครับผม
ใช้เฟซว่าใช้ชื่อเฟซว่าลุงทีนะครับผม
เย้
ยินดีด้วยครับเสียงตบมือหน่อย
ยินดีกับลุงทีด้วยค่ะ
รับไปเลยครับอันนี้ถือว่าเป็นรางวัลใหญ่ที่สุดของ กิจกรรมวันนี้เลยครับยินยินยินดีด้วยครับกับ Facebook ของลุงทีนะครับผม
ยินดีกับทุกท่านด้วยค่ะซึ่งสำหรับผู้ที่เป็นผู้โชคดีนะคะ เดี๋ยวทางแอดมินเพจของเราจะ inbox ไปหาคุณนะคะแล้วเราก็จะมีการส่งของรางวัลไปให้คุณถึงที่เลยทีเดียว
ใช่ครับ
อยากให้พี่ๆทั้ง
ติดต่อ inbox มาได้เลย
ฝากให้พี่ๆทั้งสามท่านมีฝากอะไรเพิ่มเติมก่อนที่เราจะจากกันไปไหมคะ
พี่ตูนฝากร้านนิดนึงครับพี่
ครับผม
ก็ ฝากเอ่อทางร้านด้วยครับดูแลดูแลลูกค้าดีครับราคา
ค่ะ
ประหยัดยุติธรรมครับผม
ครับ
ว้าว
มาที่เดียวได้ครบจบทั้งคัน
ครับผมใช่ครับ
ค่ะ
นะพี่นะได้ครับแล้วพี่ตุ๋ยฝากร้านยิมเลสซิ่งได้เลย
ครับผม พี่ตุ้ยค่ะ
ครับผมก็ฝากฝากร้าน
ครับพี่
มองกล้องนิดนึงค่ะ
ยิมเลส ฝากร้านยิมเลสซิ่งไว้หน่อยครับเพราะว่าร้านเราก็ค่อนข้างใหม่ฮะแต่ว่า
ครับผม ใช่ค่ะ
อืม
ตั้งใจทำ
แต่ฝีมือไม่ธรรมดานะพี่
ตั้งใจทำใช่ตั้ง
แต่ฝีมือไม่ธรรมดาเลย
ถึงใหม่แต่ฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆครับผม
ตั้งใจทำมากครับผมแล้วก็เอ่ออะไหล่ไม่แพงอย่างที่คิดนะบางอย่างเราสามารถตกแต่งด้วยราคาที่มันไม่สูงมาก
ค่ะ
อืมก็สามารถแต่งตามกันได้
ใช่ครับ ได้ครับได้ครับแล้วก็แต่งให้มันอยู่ในขอบเขตของที่กฎหมายเขากำหนด
สบายๆ ครับผม อืม
อ
ไว้ใช่ครับ
อืม
ืม
ฝากถึงน้องๆหนูๆนะ
ค่ะ
ครับผม
ครับผมจะได้ใช้รถกันอย่างสบายใจ
ถูกต้อง
ใช่ใช่ครับผมโอเคครับ
ครับผม
นะคะ
ผม
และที่สำคัญในงานนี้ค่ะ เรามีโปรโมชั่นสำหรับใครที่อยากจะซื้ออะไหล่รถแต่งในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบ ครั้งนี้เรามีส่วนลดสุดพิเศษให้เลยสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ตอนนี้หมดเวลาของพวกเราแล้วแหละ
ครับผม
แต่ว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้เราจะมีกันทุกวันนะคะ เราจะมีการไลฟ์สดผ่านทาง Yamaha Society Thailand ในทุกวันเลยตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา ซึ่งในช่วงเวลานั้นนะคะ เราจะมีของรางวัลแจกให้ด้วยแบบเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ ทาง Facebook Fanpage Yamaha Society Thailand และตอนนี้ขอบอกลาพี่ๆนะคะที่ชมพวกเราผ่านทาง Automatic Society ทุกท่านเลยค่ะ หมดเวลาของพวกเราแล้วขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หากเพื่อนๆคนไหนชอบช่วยกดไลค์ Subscribe See First แล้วก็กดกระดิ่ง จะได้แจ้งเตือนคุณ จะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับ